กู่กาสิงค์นะครับเป็นที่ท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับสมัยขอมดำบรรพ์นะครับ เราได้พาท่านมาถึงที่นี่แล้วครับเชิญครับเดินเข้ามาดู นะอาณาจักรขอมสมัยก่อนนั้นน่าจะเป็นที่ ปฏิบัติศาสนกิจของที่นี่นะครับ เป็นวัดโบราณนะครับ ปัจจุบันเป็นชื่อวัดกู่กาสิงห์นะครับ อยากให้ท่านเห็นนะครับศิลาจารึกหรือศิลาโบราณเนี่ย เป็นศิลาแลงที่สร้างในสมัยของโบราณเช่นเดียวกันกับ
มันเขาปราสาทเขาพนมรุ้งไหมครับพี่
พนมรุ้งคล้ายๆกันครับ แต่หินอาจจะแตกต่างกัน เพราะว่าปีพศที่สร้าง อันนี้เราเข้ามาถึงชั้นในน่าจะเป็นที่สักการะไม่ควรเข้าไปนะครับ เพราะมีแท่นบูชาอยู่
น่าจะขึ้นไปได้ไหมครับพี่ว่า
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนะครับโอ้โหนี่ศิลาแรงเลยนะครับ นี่ก็บรรดารอบ
โอ้นี่เขียวเลยอ่ะนี่เขียวเลย
เมืองนะครับรอบนะครับตอนนี้
รอบตัวปราสาทจะประกอบไปด้วยศิลาแลง
ก็นี้ได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ ก็เลยบันทึกภาพไว้ให้ ชมนะครับ สวยครับดูเข้ามาแล้วก็ รู้สึกว่า ขนลุกครับ
นี่อันนี้ครับเป็นมุมถ่ายรูปอีกรูป